เราไหว้เจ้าที่เนี่ยไหว้มากี่ปีอาตมาไหว้ตั้งแต่เด็กๆเพราะพ่อแม่สอน เด็กๆก็อ้าวแม่ก็บอกเอาไป ข้าวน้ำไปถึง ตกเย็นมาเสสังยางไปเสสังมาไปลามาเราก็ไปลามาเป็นสิบสิบปีใช่ไหม เคยสอนอะไรเราไหม ไม่เคยสอนเลยนั่งเงียบอยู่ในศาล เงียบตลอดเลยไม่สอนเราเลยสักคำหนึ่งนะใช่ไหม แล้วตกลงแล้วความดีคืออะไรความเลวคืออะไรแล้วเราจะรู้จากใครอ่ะใช่ไหม ไม่ได้รู้จากเขาเลยอ่ะ พระธรรมนี่สอนเราได้นี่ ศีลห้าเป็นยังไงไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหก ไม่ดื่มสุรายาเมา ไปนิพพานทำยังไงแก้กรรมทำยังไงอะไรทำยังไงพระธรรมสอนเราหมดเลย ไม่บูชาเหรอไม่กราบเหรอไม่ไหว้เหรอพระธรรมเนี่ย พระพุทธเจ้ายังไหว้พระธรรมเลยอ่ะ เป็นพระพุทธเจ้าพระองค์บอกท่านไม่เห็นใครในโลกที่ท่านสมควรไหว้ เห็นไหม แต่ผู้อยู่อย่างไม่มีที่เคารพย่อมอยู่เป็นทุกข์ พระองค์จะเคารพใครดีพระองค์มองหา พระองค์ก็พิจารณาแล้วว่า พระองค์เคารพธรรมะที่พระองค์ตรัสรู้ที่พระองค์ตรัสไว้ดีกว่าใช่ไหม ดังนั้นธรรมะเป็นของสาวกไม่ได้นะพระพุทธเจ้าจะมากราบธรรมะสาวกเหรอไม่ใช่ฐานะใช่ป่ะสาวกเป็นคนฟังพระพุทธเจ้าจะมาบัญญัติอะไรให้พระพุทธเจ้าไปกราบใช่ไหม ไม่ใช่ฐานะ พระองค์ต้องกราบธรรมะของพระองค์ นี่พระองค์ยังเคารพพระธรรมเลย ดังนั้นธรรมะที่เราเคารพคือธรรมะของศาสดา ผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะตรัสรู้เองโดยชอบใช่ไหม นี่แหละ ดังนั้นเราก็ต้องแยกแยะว่าอะไรที่ไม่ใช่เราก็แยกไป ได้ศักดิ์สิทธิ์ไม่มี มาผูกเอวเป็นประหลัดขิกมาผูกข้อมือข้อเท้าอะไร ให้ลกลุงลังไปหมดเลยแต่ก่อนก็ผูกเขาเหมือนกันนะ โยมไม่นึกหรอว่าอาบน้ำอาบท่านี่ได้มันสกปรกขนาดไหนลองกล้องจุลทรรศน์ส่องสิ มันจุลินทรีย์เชื้อแบคทีเรียมันมากมายมหาศาลไม่กลัวติดเชื้อติดโรคมั้งเหรอใช่ไหม พอจะตัดออกนะเฮ้ยยาเสียวสงสัยแต่ตอนผูกไม่สงสัยแน่สงสัยตอนตัด แปลกไหมตอนใครเอามาผูกเฮ้ยผูกทำไมสงสัยสงสัยมีเหตุผลอะไรทำไมไม่ห้ามก่อนผูกแต่ตอนตัดกลัวขึ้นมาเชียร์ เห็นไหม คนเราไม่มีตรรกะเลยเห็นไหม นี่ โยมแม่อาตมาจะตายก็มีคนมาเชื่อเอาน้ำมาลดเอาเชือกมาผูกข้อมือบอกโอ้โหอาตมารีบตัดเลยบอกไปไปซะ มันช่วยอะไรโยมแม่อาตมาไม่ได้หรอกพระธรรมนี่แหละช่วยได้ พระผู้มีพระภาคบอกใครฟังคำตถาคตก่อนสิ้นชีวิตในช่วงมรณกาเลสังโยชน์ห้าจะสิ้น ได้เป็นอริยบุคคลถึงขั้น อนาคามี อริยบุคคลขั้นที่สามถ้าฟังธรรมะก่อนสิ้นชีวิตเห็นไหม สัจจะความจริงอย่างนี้เป็นอากาลิโก แล้วส่งผลให้ยังไงศพจะผิวพรรณผ่องใส ใครมีญาติใกล้ตายไปลองเลยอย่าสงสัยอยู่นะอย่าสงสัย เอาไปลองเอาช่วงจะตายนะ ยังไม่ตายนี่ขว้างทิ้งเลยนะบางคนนี่ไม่ศรัทธาเนี่ยนะแต่พอช่วงจะตายนะ แล้วโยมก็วัดเลยนะไม่ต้องฉีดยาอย่าไปฉีด วัดกันไปเลย เอาให้ฟังก่อนตายเนี่ยวันนี้ได้รับแจก1แผ่นใช่ไหม เสียงอ่านคำพระศาสดาพุทธวจนะล้วนๆเนี่ย อย่ามัวสงสัยอยู่เอ๊ะได้ผลหรือเปล่าลองเลย ลองเลยถ้ามีสองศพที่เปรียบเทียบยิ่งดีเลยนะ ศพหนึ่งไม่ต้องฟังวัดดวงไปอีกศพหนึ่งฟังของพระเจ้าดูสิศพไหนจะผิวผ่องศพไหนจะผิวดำศพไหนจะแข็งทื่อ ต้องงัดกันเลยใส่เสื้อใส่ผ้าศพไหนจะตัวนิ่ม ผ่านไป7 วันยังตัวนิ่มอยู่ ไม่ผ่านอาการแข็งทื่อใช่ไหมนี่7 วันเนี่ย โยมลองเลย สภาพศพยังเหมือนเดิม สภาพศพยังเหมือนเดิมลองแล้วใช่ไหม ลองแล้ว หลายคนในที่นี้ลองแล้ว หลายคนยังไม่ได้ลองหลายคนยังสงสัยเคลือบแคลงในคำสอนของตถาคต <laughs> ไปทดลองซะ แล้วจะหายสงสัย ของเหล่านี้ทดลองได้ ตรัสไว้ในผักคุณสูตร ที่พระอานนท์บอกเนี่ยผักคุณะเนี่ยภิกขุผักคุณะเนี่ยนอนดิ้นทุรนทุรายกำลังจะตาย ทูลขอให้พระผู้มีพระภาคไปแสดงธรรมให้ พระเจ้าก็ไปแสดงธรรมเสร็จปุ๊บพระพุทธเจ้าก็จากไป ตอนแสดงธรรมนี่โอ้ถามผักคุณะทนไหวไหมไม่ไหวพระเจ้าค่ะเจ็บท้องมากปวดหัวมากเหมือนคนเอามีดมากรีดท้องกรีดศีรษะ ผักคุณะตั้งใจฟังธรรมนะ สั่งผักคุณะเลยแสดงธรรมป้าป้าป้าไปเสร็จ ทิ้งเลย ไม่สนใจ พระอานนท์บอกหลังจากพระผู้มีพระภาคจากไปได้ไม่นาน ผักคุณะก็ทำกาละลงแต่ชวีวันผ่องใสยิ่งนัก พระเจ้าบอกว่าอานนท์ ไม่ผ่องใสได้อย่างไรก่อนฟังธรรมะผักคุณะยังละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำไม่ได้เลย แต่หลังจากฟังธรรมะตถาคตแล้ว ผักคุณะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้แล้ว เห็นไหม ก็เลยตรัสบอกอานิสงส์6ประการของผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำตถาคต ก่อนสิ้นชีวิตหรือใคร่ควรเนื้อความแห่งธรรมะของตถาคตในกาละอันควรคือช่วงมรณกาเล จะละสังโยชน์ห้าเบื้องต่ำได้ ใครยังละไม่ได้จะละได้ใครละห้าเบื้องต่ำได้แล้วจะได้เป็นอรหันต์ ดังนั้นทุกคนมี จังหวะสุดท้ายของชีวิตของตัวเองคือช่วงมรณกาเล ที่จะทำให้ตนเองนั้นเป็นอริยบุคคลขึ้นมาได้ แบบง่ายๆเลย และการบรรลุธรรมในตอนนี้กับการบรรลุธรรมของคนที่บรรลุแล้วแม้100 ปีพระพุทธเจ้าบอกไม่มีความต่างกัน โอ้เห็นไหม ช็อตเด็ดสุดยอดอย่างเงี้ย โยมจะเจอในพุทธวจนะเท่านั้นเคล็ดลับบรรลุง่ายๆทำยังไง แต่อย่าลืมว่า เรากำหนดท่าตายไม่ได้จริงไหม ฉันจะนอนตายบนเตียงใครใครรับประกันตัวเองได้บ้าง ว่าจะไม่ตายกลางถนน ไม่ตายในป่า มหาเศรษฐีไปตายในป่าได้ยินข่าวไหม ไปไหว้บรรพบุรุษ รถไปเป็นขบวนสิบสิบคันเลย ไอ้ญาติคนนี้ก็นึกว่าอยู่รถคันโน้นญาติคนโน้นก็อยู่รถคนนี้ ขบวนออกมาอ้าวกลับมาถึงบ้านแม่หาย หาในป่าก็ไม่เจอหาเท่าไหร่ก็ไม่เจอ ไปเจออีกที เหลือแต่โครงกระดูกนอนอยู่ในป่ามหาเศรษฐีอย่าคิดว่าจะตายบนเตียงนะ แล้วจะมีคนเอาซีดีมาเปิดให้ฟังแล้วละสังโยชน์ห้ากันง่ายๆไม่หมูขนาดนั้น ถ้ากรรมไม่ถึงเนี่ย ดังนั้นวิธีแก้ทำยังไง ต้องจำคำพระพุทธเจ้าให้ได้แม้เพียงหนึ่งบทขอบทเดียวเด็ดๆอิทัปปัจจยตาปฏิจจสุบาท ถ้าจำได้แล้วเนี่ยโยมจะพึ่งตนพึ่งธรรมได้ไม่ต้องพึ่งใครมาเปิดให้โยมฟัง นั่นคืออานิสงส์ข้อที่3และข้อที่6คือการที่เขาใคร่ครวญเนื้อความแห่งธรรมะ ในกาละอันควร สังโยชน์ห้าที่ยังไม่สิ้นก็จะสิ้นใครสิ้นแล้วจะได้เป็นอรหันต์ พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ ได้แน่นอน ดังนั้นขอให้โยมจำคำพระเจ้าให้ได้ แม้เพียงหนึ่งบทอิทัปปัจจยตา4บรรทัดจำให้ได้ สุดคูณยังท่องได้เลยนี่พุทธวจนะ4บรรทัดจำไม่ได้ก็แย่แล้ว ถ้าจำไม่ได้วิธีในการจะจำได้ทำยังไงพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วคือ ให้ฟังบ่อยๆการฟังธรรมเป็นธรรมมีอุปการะมากต่อการทรงจำ ถ้าคิดว่าจำไม่ได้ให้ฟังมากๆฟังมากแล้วนั่นคือธรรมมันเป็นเหตุจะทำให้จำได้ เราเปิดเพลงบ่อยๆร้องตามได้ใช่ไหม หลักเดียวกัน ฟังมันบ่อยๆฟังเพลงบ่อยฟังได้ฟังพุทธวจนะบ่อยๆทำไมจะฟังไม่ได้คำศาสดาเราเองใช่ไหม ไม่ใช่คำอาจารย์คึกฤทธิ์ไม่ใช่คำของภิกขุรูปใดในโลกเป็นคำของพระพุทธเจ้า